ไม่มีนะครับรอยขีดข่วนนะครับ
ไมล์แค่ 15,000 โล บอกเลยนะว่าได้ไปเนี่ยอย่างกับรถใหม่ป้ายแดงเลย
ห้องเครื่องนะครับใหม่กิฟนะครับดูนะครับนี่เทอร์โบนะครับสีแต้มจากโรงงานทุกอย่างนะครับเพราะว่าราคามันหายไปจากป้ายแดงเกือบ 200,000 นะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่หนึ่ง
สวัสดีครับน้องนุ้ย
ค่ะ
นะครับวันนี้เราก็จะมาเจอกับรถนะครับรถใช้งานสายบรรทุกก็ดีนะครับหรือใครจะเอาไปใช้สอยแนวไหนก็ดีนะครับเรามีรถ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเข้ามาใหม่1คันนะครับปี 2021 เครื่องยนต์ 3,000 นะครับผ่อนแบบสบายๆ 7,500 ต่อเดือน
สำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะ ต้องการเอารถไปขนของก็สามารถติดต่อนุ้ยหรือว่าพี่หนึ่งได้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะนุ้ยขอแนะนำก่อนเนาะทางร้านของเรานะคะแตงโมคาร์ของเรานะคะ ย้ายที่ตั้งมาอยู่ที่นะคะถนนสวนผักนะคะ 43 ซอยอัศวพิเชษนะคะ ยังไงลูกค้านะคะ search เข้าไปใน Google Map เป็นถนนสวนผัก 43 ลูกค้าจะเจอเลยค่ะ เข้ามาจะเห็นโชว์รูมของเราขนาดใหญ่เลยนะคะ เด่นๆเลยนะคะ แตงโมคาร์เลยจ้า
นะครับเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว
ค่ะ
Spark นะครับเป็นเครื่องยนต์ 3,000 นะครับกำลังเหลือเฟือแน่นอน
ค่ะ อ๋อ
ใครที่อยากไปบรรทุก สิ่งของนะครับที่มันมีน้ำหนักหรือจำนวนเยอะนะครับหรือใครจะเอาไปต่อคอกไปใส่คอกไปใส่หลังคานะครับก็ได้หมดนะครับหรือจะไปเสริมเพื่อบรรทุกก็ได้นะครับเพราะรถคันนี้นะครับรถใหม่ไม่น้อยนะครับเราดูสภาพกันเลยดีกว่านะครับ
ได้เลยค่ะ
นะครับนี่นะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับหน้าตาจะโฉบเฉี่ยวขึ้นนะครับเพราะตัวนี้เป็น
ค่ะ
minor change แล้ว นะ นะครับ
ไปด้านข้างก่อนเลยค่ะ
นี่นะครับภายในใหม่ๆนะครับคอนโซลนะครับเกียร์นะครับ6 speed นะครับตัวนี้ถือว่าค่อนข้างจะตอบโจทย์นะครับสำหรับสายบรรทุกนะครับและสิ่งที่ผมชอบนะครับก็คือตรงนี้นะครับใส่กาแฟได้นะครับสำหรับสายบรรทุก นะครับดูข้างหลังนะครับกระบะนะครับน้องนุ้ยครับไม่มีนะครับรอยขีดข่วนนะครับตรงนี้นะครับเรายังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับเพราะมันมีฟงมีฝุ่นฝนตกลงมาเป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ จ้ะ ใช่เนาะ
นะครับ
ต้องบอกว่า liner นี่คือใหม่มาก
ใหม่มากครับ
คือรถปี 2021 นะคะ ลูกค้าต้องเรียนแจ้งแบบนี้เลยว่า liner เนี่ยยังไม่ได้แตะต้องอะไรทั้งนั้นนะคะ รถใหม่แค่ 15,000 โล บอกเลยนะว่าได้ไปเนี่ยอย่างกับรถใหม่ป้ายแดงเลย ใคร นะคะต้องการซื้อรถนะคะแต่เครดิตไปป้ายแดงไม่ได้
ใช่ครับ
เงินดาวไม่มี
ใช่
นะคะออกรถต้องใช้เงินดาวเยอะนะต้องมาที่เรานะคะบอกเลยแตงโมคาของเรานะคะสำหรับเจ้า Isuzu Spark คันนี้นะคะไม่ต้องใช้เงินออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น
ถูกต้องครับ
ลูกค้าค่ะขอมีเอกสารเข้ามาจัดไฟแนนซ์อย่างเดียวรอรับรถได้เลยจ้า
ใช่ครับกับรถสภาพสวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็พร้อมวิ่งงานนะครับและอีกอย่างนะครับรถไม่เคยใส่ตู้ไม่เคยเจาะกระบะนะครับเห็นไหมครับ
ค่ะ ไม่เคยนี่
ดูได้เลยนะครับ
ดูจากแม็กไลเนอร์นะไม่มีรูไม่มีการเจาะนะคะรถสภาพเดิมๆสภาพน้องๆป้ายแดงเลย
ใช่ครับ
15,000 โลลูกค้าคิดว่าวิ่งอะไรไปบ้าง ขยับในเต็นท์เนี่ยก็ประมาณ1,000 โลแล้ว <laughs> นะ
นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับได้กระจกไฟฟ้ามาด้วยมี central lock มีกระจกไฟฟ้านะครับสำหรับเครื่องยนต์ 3,000 อีซูซุตัวนี้นะครับ
และสำหรับที่สำคัญของเรานะคะมาดูหน้าห้องเครื่องกันหน่อยเดี๋ยวจะบอกว่าใหม่ไม่จริง
ว้าว มือสั่นเลยครับ
ใหม่ไม่จริงนะคะดูเลยว่าห้องเครื่องของเราเป็นอย่างไรบ้างพี่หนึ่ง
นะครับห้องเครื่องนะครับใหม่กิฟนะครับดูนะครับนี่เทอร์โบนะครับสีแต้มจากโรงงานทุกอย่างนะครับใหม่มากเครื่องแห้งๆและทุกอย่างนะครับบอกได้เลยว่ามันมีแค่ฝุ่นนิดๆหน่อยๆคันนงคันหน้าน็อตฝาโปรงไม่มีแกะนะครับดูได้เลยนะครับใหม่มาก
ใช่ค่ะ
นี่ขนาดแผงกันความร้อนนะครับถ้าเป็นเครื่องดีเซลนะครับต้องรู้เวลาใช้งานเยอะๆมันจะยุ่ยนะครับนี่นะครับตึงเปรี้ย
เนาะ
นะครับบอกได้เลย
กิ๊บล็อกทุกตัวยังอยู่ครบหมดนะคะไม่มีหลุดไม่มีอะไรเลย
ใช่ครับ ขนาดน้ำมันเบรกนะครับยังใสอยู่เลย นี่ออกจากโรงงานเลยนะครับถ้าใช้งานไปนานๆนะครับหรือวิ่งกิโลเยอะๆนะครับก็จะแบบสีมันออกจะดำๆใช
จะเข้มๆแล้วก็ต้องทำการเปลี่ยนแล้วนะคะแต่ตัวนี้ลูกค้าบอกเลยว่าออกรถไปวิ่งได้เลยรับงานรับจ็อบแล้วก็รับเงินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุ้ยกับพี่หนึ่งเนี่ยก็ยังมีโปรโมชั่นมาให้ลูกค้าอีกคันนี้ผ่อนเท่าไหร่นะพี่หนึ่ง
่ ถูกต้องนี่ใหม่เลย ผ่อน 7,000 กว่าบาทเองครับ
โอ้โหรถป้ายแดงนะรถใหม่น้องๆป้ายแดงนะ
ใช่ครับ
7,000 กว่าบาทเองเหรอ
ถูกต้องครับเพราะว่าราคามันหายไปจากป้ายแดงเกือบ 200,000 นะ
จริงๆป้ายแดงมันผ่อนอยู่ต้อง 9,000 กว่าบาทนะ
ถูกต้องครับผม
9,000 เกือบหมื่น
ใช่
เนาะแต่สำหรับคันนี้นะคะรถปี 2021 นะนุ้ยย้ำอีกหนึ่งรอบนะ Isuzu นะคะตัว Spark นะปี 2021 นะคะราคานะคะบอกเลยว่าพิเศษสุดๆและก็โปรโมชั่นของเรานะคะตัวนี้ผ่อนอยู่แค่
ใช่ครับผม
7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะและยังมีนะคะในส่วนของตัวช่วยเหลือฉุกเฉิน เนาะ
24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงนะคะและที่สำคัญเลยที่อื่นไม่มีแน่นอนนะคะโปรโมชั่นช่วยผ่อน 6 เดือนโอ้โห
นะครับช่วยผ่อน6
พี่หนึ่ง
เดือนไม่พอ
ผ่อน 7,000 กว่าบาทยังมีช่วยผ่อนอีก
ช่วยผ่อนก็ทำให้ผ่อนน้อยลงนะครับอีก6 เดือนแล้วก็ ก่อนที่จะช่วยผ่อนนะครับเรามีฝากฟรีด้วย
ขับฟรีสูงสุดนาน 90 วันนะคะอันนี้โปรโมชั่นนะคะของทางร้านแตงโมคาเท่านั้นนะอย่าเอาโปรโมชั่นนี้ไปขอที่อื่นนะคะไม่มีนะบอกเลยนะคะและดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะถูกมากๆนะ2
นะจ๊ะ
บาทกว่าๆเท่านั้น
ถูกต้องครับผม
นะคะพี่หนึ่งฝากเบอร์ฝากร้านหน่อยจ้ะ
นะครับก็ติดต่อผมได้นะครับกับน้องนุ้ยเบอร์ผมนะครับ 0959525562นะครับน้องนุ้ยครับ
ค่ะ เบอร์นุ้ยนะคะ 0961898698 นะคะขอฝากอีกทีนึงนะคะของเราอยู่ซอยถนนสวนผัก 43 นะคะพี่หนึ่งเนาะ
ใช่ครับถนน อัศวพิเชษนะครับผม
ใช่ค่ะ
ก็ใครนะครับอยากได้รถทำมากินนะครับแนะนำเลยนะครับเข้ามาเรามีรถให้เลือกอีกหลายคันนะครับสำหรับรถกระบะนี่คือเป็นตัวอย่างนะครับสภาพใหม่ไม่น้อยราคาโดนใจผ่อนสบายนะครับวันนี้ผมทั้งสองคนก็ต้องจากกันไปก่อนเหลือเจอคลิปต่อไปสวัสดีครับ
คันนี้ ใช่ ค่ะ